สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ่อเดอะสมัยตันครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเอ่อที่มีชื่อว่า Huggy Wuggy ครับ หรือ Poppy Playtime นั่นเอง งั้นถ้าพร้อมกันแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเราอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็ไปเริ่มเลยครับ โอ้มาแล้วครับ เอาดูเหมือนว่าผมจะปิดเสียงไว้ครับ เพื่อไม่ เพราะว่าผมต้องปิดเสียงอยู่แล้วครับ เสียงมันไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับแต่คุณผู้ชม แต่ผมจะมาเริ่มกันเลยนะ เอ่อ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเขาจะพูดอะไรบางอย่าง คอมผมเสียงไม่ดีด้วยดิ อืม ฟังที่เขาพูด ดูเหมือนว่าเขาเนี่ย จะเอ่อตุ๊กตาเลยนะ ป๊อปปี้ใช่ไหม น่าจะใช่ ใช่เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เออ ถู
ขโมยเตียงของไก่ต้าไป
เท้า ดูเหมือนว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ ใช่ครับ ไอ้ดอกไม้อะไรเนี่ย อืม แป๊บ โอ้ อะไรเนี่ย เวลาเล่นเหรอ น่าใช่มั้งอะไร เมื่อกี้ผมมือผมเผลอไปโดนกล้อง เพราะผมคันอะมันที่โคตรเยอะเลย เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะน่ะ
นิ่มนิ่ม
เดี๋ยว คือตัวอะไรวะ ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวกินนี้
ป๊อปปี้ เพลย์ไทม์หรอน่าจะป๊อปปี้อะมั้งเนี่ยจดหมายที่ใครส่งมาและนั่นน่าจะเทปนะ ส่วนนี้น่าจดหมายอะไรบางอย่างอะไรกันเนี่ย นี่ขนาดร้อนนะน่ะ
อ้า
อะไรวะเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ย
ไหมเหมือนแก่จุดอะไร
ก็คืออะไรวะน่ะ อันนี้ผมใช้กล้องอัพคลิปลง YouTube นะ ผมเล่นคอมอยู่ เออโอ้โห อะไรวะน่ะ คืออะไรวะ
แล้ว
เสียงดิเพราะผมเอาคอมมาตลาดด้วยโน้ตบุ๊กอะ อะไรวะ เลื่อนเมาส์ เอาละครับดูเหมือนว่าผมเล่นเกมนี้เป็น เดี๋ยวผมจะไปที่ห้องรถไฟนั่น ว่ามันคืออะไรกันแน่ มา มาดูกันเลย
พอไปซื้อ มา
เอาละครับดูเหมือนว่าผมเข้ามาในห้องนี้มันจะมีอะไรบางอย่างนะครับคุณผู้ชม
เวียเอ็ม
โอ้ ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นรหัส
ตอนหนึ่งเลยมา
ก็น่าจะ กดรหัสก็
ไปเอามาจากที่ไหนที่พอไม่เคยไปซื้อของพี่วัดพอ
เอ่ออะไรนะเขียว
สวัสดีพอไปซื้อวัด
ชมพูเหลือง
จากที่รถตัด
แดง โอเค
ไปเลยมันก็ลังพยาหรือดู
เพลงอะไรนะ
ฮะ
เฮ้ย ดูเหมือนว่าที่นี่มันแปลกๆเฮ้ยนี่มืออะไรเนี่ย
เพลงปกว่า เพลงปกว่า
ไอ้นั้นไม่
เออ ดูเหมือนว่าได้เลยนะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ว้าว สแกน ภาพอาจจะไม่ชัดนะ เล่นคอมแล้วก็จับมือ ถือถ่ายคลิปโคตรลำบากเลยนะคุณผู้ชม
ฮัลโหล
โอเค กระโดดยังไง อ่ะ ได้แล้ว เราจะ ฉันไม่ได้กลัวใครหรอกนะ ฉันกลัวนายเลยไอ้ป๊อปปี้ ไฮไฟ ไฮไฟ เฮ้ย เฮ้ยฮักกี้วอกกี้นี่มันน่ารักจริงนะ ตัวแต่ตัวจริงดูดุ โอเค ดูเหมือนว่า เอ่อ อันนี้ห้องอะไรเนี่ย เปิดไม่ได้ เออจะ อะไรวะล่ะ ผมจะสคริปต์ ไปเลยและฉากที่ผมเอาเข้าห้องนี้เสร็จ จะเกิดอะไรขึ้น ผมได้ข่าวว่าฮักกี้วอกกี้ได้แล้วห้องนี้ มันจะหายไปดูกันมันจะหายจริงหรือเปล่า เอาละครับ ตอนนี้ก็ เออ หายไปแล้ววะ หายไปไหนแล้ววะ เออหายไปไหนแล้ววะเนี่ย ปุ๊บ สแกนห้องนี้ดิ หายไปไหนวะนะ โอเค คือว่า ฮักกี้บุ๊กฮักกี้บุ๊ก วัด มือแล้ววะ
ใส่เลยครับมันกำลังงามเลยลูก
เออ ที่คนตลาดอาจจะเยอะหน่อย ดูดูเหมือนว่าผมกำลังจะเข้าไปในนี้ เพราะฉะนั้นเข้า What
เยี่ยมทำไมเราไม่เอาไฟมาจุดจุดจุดอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
มันจะได้กลายเป็น
นี่ขนาดเล่นคอมนะเนี่ย
คอน
ไฟอะไร
ผมจะขึ้นบันไดไปเลย
ไฟมันจุดอันเนี้ย แล้วจะเกี่ยวอะไร
เหมือนว่ามันจะ
เกี่ยวอะไรอะฮะ
คอมผมมันไม่ค่อยชัดเลยนะภาพเนี่ย หาของมาก็เฮ้ยหยิบมือสีแดงไม่ได้อะคุณผู้ชม โอเคดูว่าใส่อันนี้ ไปกดรับ เออมือสีแดงขอให้ส่งถึงที่เถอะ ขอร้อง ปึ๊บ มาแล้ว อ้าว ส่งข้างล่าง โอเคลงไปเก็บ ได้มือสีแดงมาแล้ว อาชึบ อาชึบ อาชึบอืม โอเคดูเหมือนว่าได้นะคุณผู้ชม แล้วก็ขึ้นไปเลย ขึ้นยังไงเนี่ย วู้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  วู้
อย่าออกไปอย่าออกไป
อะไรวะเนี่ย เปิดดิ เปิดไม่ติด
มึงเหยียบขาย่าก้า
นี่มีอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ได้เลย
ย่าเดินไม่ไหว
โอเคมันต้องอันนี้
เกมร้องจะให้หนูทำอะไรทำให้หมดทุกอย่าง
เปิดชึบ แล้วก็นี่เลย ฟึบอืมได้แล้ว
ย่าไม่ไหวก็ต้องดูเลยย่า ย่าแย่
ที่เหลือก็แค่ขึ้นไป ผมจะ skip ผมจะไปหาฮักกี้วุกกี้ skip เลยนะสร้างตุ๊กตาเสร็จเพราะมันนาน เริ่มได้ครับ
หนูได้บ้านกระเป๋า
เอาละครับผมได้ตัวตุ๊กตาตัวนี้แล้วได้เวลาเข้าไปในนี่ เอาล่ะฮักกี้วุกกี้
ลองคดีเลยไหมเอ็ม
เตรียมตัว
อืม
อะไรเนี่ย เปิดไม่ติด เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะโอ้ฮักกี้วุกกี้โอ้โหนี่แกเดินได้เนี่ยเมื่อกี้ยังเป็นลูกปั้นอยู่เลย เฮ้ยหนีทำไง หนียังไง เออเข้าไปในนั้นเหรอ โอ้ฮักกี้บุกี้ ตัวใหญ่นะเนี่ย
ย่ำเลย
โอ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
ย่ำย่ำย่า
ไอ้จะตายแล้วเนี่ย
เออ
อือหืออือหือ
เหยียบขา
ว้ายเอาอีกแล้ว มา เออ jump scare เกมนี้มี jump scare ด้วยเหรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคมาแล้วมาแล้วข้างหลังข้างหลังเสียวตูดจริงๆเลย
เราต้องขึ้นนี่ดิ
เออทางนี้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 อ่ะเอาอีกแล้ว
เหยียบลงไปแค่ขา
เฮ้ยหนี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 
แช่ตรงนั้นเนี่ย
หนีเร็ว ทางนี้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 ลงไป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 เลย
ย่ำค่ะ
มายังโอ้ยังตามมาอยู่เลย โอ้ โห
ให้มัน
เฮ้ยโอเค ทางนี้มันเดินช้าจังเงี้ย เร็วรีบเร็วลงไปสิ เร็วอืมอืม ติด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  ติดติดติด
บอกว่ากำลังงานเลย
ติดติด ทำไมวะเนี่ย จะลงไปยังไงวะเนี่ย จำสแกอีกแล้วโอ้ เออจังเลยนี่ เออแล้วก็ ตูมสมน้ำหน้า สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ โอเคจบได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้สวัสดีครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
ที่เหลือก็แค่นี้นะครับคุณผู้ชม
ห้าสิบสามหก
บ๊ายบาย